ผักเราเนี่ยผมเชื่อว่ามีความแตกต่างกันในผักที่ในตลาดแน่นอนเรารู้ว่ามันมาจากไหนตรวจสอบย้อนกลับได้นั่นคือสิ่งที่กลุ่มเราทำเราทำกันด้วยใจทำกันด้วยความที่ว่าเราไม่ใช่สารเคมีเลยเราใช้แต่ความคิดความขยันการเอาใจใส่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่มีอะไรที่ปนเปื้อนไปจากที่ให้คนผู้บริโภคกิน กิจกรรมของกลุ่มก็คือปลูกผักผลไม้แล้วก็ผลิตและจำหน่ายเริ่มต้นจากการที่เราทำกลุ่มนี้ด้วยเหตุผลเริ่มต้นจากปี ห้าเก้า ด้วยความที่ยางมันราคาถูกเราจะคิดยังไงว่าให้ชาวบ้านเนี่ยมีทางเลือกรายได้เสริมจากยางพาราสิ่งที่ดำดีที่สุดก็คือสินค้าเกษตรน่าจะไปได้ผักสวนครัวต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเราคิดจะปลูกผักสวนครัวนั่นก็คือการต้องไปหาตลาดก่อนไปที่ปลายน้ำก่อนปลายน้ำของเราก็คือตลาดไปคุยกันไงว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่จะเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านแต่ต้องมีตลาดที่ชัดเจนก่อน ผมได้รับคำแนะนำว่าต้องเริ่มต้นจากว่าคุณต้องมีโรงแพ็คคุณต้องมีผักมาตรฐาน จี เอ พี คุณต้องมีเครือข่ายนั่นเป็นโจทย์ที่ให้กลุ่มซึ่งเป็นผมเป็นประธานอยู่ต้องกลับมาทำการบ้านแล้วก็กลับมาคุยกับสมาชิกกลับมาผมเริ่มต้นเลยสร้างกลุ่มสร้างโรงแพ็คเลยสร้างโรงคัดแยกเลยโดยใช้ทุนของกลุ่มหมดเลยแล้วก็กลับไปบอกผมทำได้แล้วผมมีสมาชิกที่จะพร้อมที่จะส่งผักผมมีโรงคัดแยกเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งผักให้คุณยี่สิบชนิดพืชที่กลุ่มได้นำเสนอในการที่จะนำส่งเพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อที่จะให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในนั้นได้เข้าไปเป็นตลาดทางเลือกอีกทางหนึ่ง ในอนาคตเราจะปลูกผักโดยที่ให้ชุมชนเนี่ยทำหนึ่งครัวเรือนหนึ่งโรงเรือนรอบละสองเดือนเพื่อจะผลิตผักเพื่อที่จะป้อนกับตลาดที่เราได้ทำเป็นคู่ค้ากันทั้งหมด ผมเชื่อว่าผักที่เป็นการรวมตัวของชุมชนเนี่ยเราทำกันด้วยใจทำกันด้วยความที่ว่าเราไม่ใช่สารเคมีเลยเราใช้แต่ความคิดความขยันการเอาใจใส่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่มีอะไรที่ปนเปื้อนไปจากที่ให้คนผู้บริโภคกินจุดเด่นหนึ่งก็คือเราผลิตรวมตัวจากชุมชนสองก็คือสินค้าของเรามีมาตรฐานรองรับจากกรมวิชาการการเกษตรทุกตัวของสินค้าสามก็คือรู้แหล่งที่มานี่คือสำคัญที่สุดผักเราเนี่ยผมเชื่อว่ามีความแตกต่างกันในผักที่ในตลาดแน่นอนเรารู้ว่ามันมาจากไหนตรวจสอบย้อนกลับได้นั่นคือสิ่งที่กลุ่มเราทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องปรารถนาที่สุดก็คือเป็นสิ่งที่ผมต้องการให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกๆชนิดพืช เราให้โอกาสกับชุมชนเป็นโรงเรียนสอนเกษตรที่ให้เงินกลับไปไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยไม่ต้องเสียค่าเทอมไม่ต้องทำอะไรเลยคุณเอาแต่ใจและเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวทางกลุ่มจะลงทุนให้หมด